ผมตอนนี้ยางก็พร้อมแล้วนะครับ ขึ้นเขียงแล้ว ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับหนึ่งล้อเหลืออีกสามล้อ ตอนนี้เราอยู่ในช่อง Kung Chanel เที่ยวแหลกนะครับ ตอนนี้อยู่ที่อู่บนส่งครับ หรือว่าเสพยนต์กลาด ก็ตอนนี้มาตรวจสุขภาพนะครับ ก่อนที่จะออกเดินทางไปศรีสะเกษร้านแม็กที่เราจะใส่มานะครับ ช่างฟ้องกำลังเช็คอาการให้อยู่ เพื่อความปลอดภัย แล้วเจอกันศรีสะเกษตอนนี้เราอยู่ที่ห้วยทับทันแล้วนะครับ อยู่ร้านล้อแม็กครับผม ร้านเพื่อนครับที่มาใส่ล้อแม็กรอบที่แล้ว ก็เต่าเหลืองครับรอขึ้นเขียงเรียบร้อยแล้ว ก็อาการโอเคแล้วครับรถก็รอติดตามชมยางใหม่นะครับ ผมตอนนี้ยางก็พร้อมแล้วนะครับ ขึ้นเขียงแล้วเต่าซิ่งเรา นะครับ ป.เจริญการยางไม่ได้มาตั้ง 4-5 เดือนก็ประกอบ ล้อ ยางเรียบร้อยแล้วนะครับ ได้2ล้อล้อที่3กำลังประกอบอยู่ในช่างฟิล์มครับผม นะครับยาง เยอะแยะเลยครับร้านป.เจริญการ ยางห้วยทับทันครับผมมีแม็กมียางให้เลือกชมมากมายเลยครับ ใครผ่านไปมาก็แวะได้นะครับ แล้วก็กำลังจะติดสติ๊กเกอร์ ยางแล้วนะครับอันเก่าก็ลอกแล้วก็จัดอันใหม่ครับ แต่ว่าชื่อเดิม ก็รอชมตอนเสร็จนะครับผมตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ1ล้อเหลืออีก3ล้อ ตัวโยไทยครับแจวแจว อันเดียวกันกับข้างบนประกอบเสร็จแล้วนะครับล้อหนึ่ง แจ่มมากเลยครับน็อตล้อใหม่ครับดูสภาพน็อตล้อเดิม โอ้โหยับครับ ไปนี่ครับล้อหน้ากำลังประกอบด้วยช่างฟิล์มครับ ห้วยทับทัน ครับผมตอนนี้รถก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราพร้อมที่จะกลับหมู่บนเฮ้ยไปเดทต่อครับเราต้องเอาล้อแม็กไปส่งรุ่นพี่ครับผม นี่ครับล้อแม็ก ไปส่งรุ่นพี่ต่ออยู่ที่เดทร้านประดิษฐ์ครับผมก็ fitment ก็ประมาณนี้ครับ สวยมากเลยครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับใครผ่านไปผ่านมาก็ จัดที่ ป.เจริญการแม็กนะครับ ก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับ